หลายๆคนคุ้นชินแต่เด็กสมัยใหม่อาจจะยังไม่คุ้นเพราะว่ามันก็นานแล้วเนาะ ในใครเคยอ่านบ้างครับ พลนิกรกิมหงวนรวมทั้งมีด็อกเตอร์อะไรครับผม ด็อกเตอร์ดิเรกนะฮะเข้ามาร่วมก๊วน บรรดาเมียเมียครับผมมีใครบ้างฮะ นันทาใครอีกครับ
มาเถิดสนุกกันไป เรื่องใจของเราเอง สนุกสวิงเพลงเราวิญญาณประสานบรรเลงสุขด้วยเพลงทั่วกัน ประเสริฐที่เกิดเป็นคน มีจนระคนครัน ต้องสุขสนุกกันทุกไปบ้างช่างหัวมัน ทุกนั้นจะหายไป อยากสุขกับทุกข์เกินปองน้ำตาไหลนองถึงต้องร้องไห้ โลกไม่มาอาลัยร้องไห้ด้วยเรา สนุกหัวเราะเริงรม เย่ตรงระทมเศร้า สนุกกับโลกเรายิ้มให้โลกโลกยิ้มให้เราทุกเคล้าหัวเราะด้วย
มาเถิดสนุกกันไป เรื่องใจของเราเอง สนุกสวิงเพลงเราวิญญาณประสานบรรเลงสุขด้วยเพลงทั่วกัน ประเสริฐที่เกิดเป็นคน มีจนระทนครัน ต้องสุขสนุกกันทุกไปบ้างช่างหัวมัน ทุกนั้นจะหายไป อยากสุขกับทุกข์เกินปองน้ำตาไหลนองถึงต้องร้องไห้ โลกไม่มาอาลัยร้องไห้ด้วยเรา สนุกหัวเราะเริงรม ยายตรงระทมเศร้า สนุกกับโลกเรายิ้มให้โลกโลกยิ้มให้เราคลุกเคล้าหัวเราะด้วย
มาเถิดสนุกกันไป เรื่องใจของเราเอง สนุกสวิงเพลงเราวิญญาณประสานบรรเลงสุขด้วยเพลงทั่วกัน ประเสริฐที่เกิดเป็นคน มีจนและคนครัน ต้องสุขสนุกกันทุกไปบ้างช่างหัวมันทุกนั้นจะหายไป อยากสุขกับทุกข์เกินปองน้ำตาไหลนองถึงต้องร้องไห้ โลกไม่มา อะไรร้องไห้ด้วยเรา สนุก หัวเราะเริงรม ในตรมระทมเศร้า สนุกกับโลกเรายิ้มให้โลกยิ้มให้เราหัวเราะหัวเราะด้วย
ขอบคุณมากๆเลยครับผมสำหรับเสียงปรบมือนะฮะ ครับผม
ใครคนแรกดีครับ
คนจับไมค์นี่แหละ
สวัสดีครับผมโบกี้จิตรภพสุนทรสินชัยครับผมรับบทเป็นพลพัชราภรณ์ครับ
สวัสดีค่ะแนทเอมิกาสุรสารนะคะรับบทเป็นนันทาหรือว่าภรรยาของเขาค่ะ
สวัสดีครับ มิวสิกรัชพลนะครับรับบทเป็นนิกรครับก็เป็นเป็นภรรยาของอ่าไม่ใช่เป็นสามีเป็นสามีของประภัย ครับผม
สวัสดีค่ะเนสนิสาชนนะคะรับบทเป็นประภัยค่ะเป็นภรรยาเป็นภรรยา
เป็นพยาบาล
เป็นภรรยาของนิกรค่ะ
ครับผม
ไม่พาเล่นมาก
สวัสดีครับผมอุ๋ยณัฐิเอี่ยมจิตครับเป็นเซียกิมหงวนครับ
สวัสดีค่ะลูกโป่งภคมนนะคะรับบทเป็นนวลละออค่ะก็เป็นภรรยาที่สวยมากๆของเสี่ยค่ะ
เข้าไปนะฮะ
สวัสดีครับผมน๊อตวรุษพิทักษ์สุริยนต์ครับรับบทเป็นดรดิเรกครับ
เหมือนคู่นี้ห่างกันจังเลยครับ ชิดๆกันหน่อยนะฮะเออให้สมเป็นผัวเมียกันหน่อยนะครับครับผม
สวัสดีค่ะหนิมพนึงพิมพ์ค่ะรับบทเป็นประภาค่ะ
ครับยังไงครับชุดวันนี้มันดูแบบว่าผู้หญิงนี่เข้ากันมากๆเลยเปลี่ยนแค่สีนะ
จริงๆในในเรื่องเนี่ยเราจะประหลาดมากถ้าเกิดได้ชมนะคะเราจะต่างกันเป็นสี
ครับผม คุณเอ๋ยซีซั่นนี้พิเศษมากๆเลยนะครับเพราะว่าในมุมที่เซ็กซี่นะครับผม ลุคของเขาเนี่ยก็จะเป็นตุ๊กตาตุ๊กตานะฮะฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งหน่อยนะครับผม
วันนี้ไม่ฟุ้งฟริ้งเหรอคะ
วันนี้ก็ฟุ้งฟริ้ง
จริงๆแนทเนี่ยหายไปจากละครประมาณหกปีได้
ครับผม
พอกลับมาเล่นเรื่องนี้ก็มาเจอโจทย์ยากเลยค่ะมาเจอละครเพลงละคร musical เลยซึ่งแนทเองก็ไม่เคยร้องเพลงก็เพิ่งจะมามาฝึกเรื่องนี้ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้แนทด้วยแล้วกันนะคะส่วนเรื่องของบุคลิกที่ต้องเปลี่ยนไปตามละคร
เล่นเรื่องนี้เรื่องแรกเลยค่ะ
โอ้ยเหมือนกันเลยนะ พี่อุ๋ยเคยเจอไหมครับแบบโหดๆ
พี่อุ๋ยนี่เจออยู่แล้ว
แต่ว่าเรื่องนี้โหดสุดเลยครับเกิดมาไม่เคยขับเครื่องบินครับเรื่องนี้ได้ขับเครื่องบินด้วยครับ
นี่ไง
โดนแก้ผ้าด้วยครับ โดนจับแต่เป็นผู้หญิงด้วยครับอะไรก็ไม่เคยทำทำทุกอย่างครับเรื่องนี้ครับ
ในส่วนของพี่โบกี้นะครับ
ชายหล่อ
อืมเฮ้ยเหมือนน้องเลย เหมือนเหมือนน้องเลยตอน
น้องอะไร
ตอนที่เรียนที่มหาลัยนะครับ
ครับ
หมายถึงว่านักแสดงเองก็ต้องหนักมาก
ครับ
แล้วคือเวลาที่มันจำกัดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะไม่มีเวลา take น้อยมากคือต้องเล่นได้เลยอย่างเงี้ยเข้าฉาก blocking ทำอะไรปุ๊บแทบจะแบบว่าต้องทำให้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 แบบตามทันเวลาเพราะว่าเวลาเวลาคิวถ่ายของเรามันมันไม่ได้ยาวแต่ว่าในวันหนึ่งเนี่ยยาวคือไม่ได้
เลยค่ะทุกทีหน้าแน่นออกจากบ้านแน่นตลอดค่ะ
มาเรื่องนี้เป็นไงฮะ
แต่ แต่เรื่องนี้เนี่ยบางแต่งหน้าบางมากไลท์เลยอะไรไม่ได้เลยค่ะ ต้องให้เป็นธรรมชาติที่สุด แต่เคืองมากนะคะ ผู้หญิงเนี่ยทุ่มเทความเป็นธรรมชาติสุดๆคิ้ว บางทีคิ้วไม่ยอมเขียนแต่มิวสิกใส่คอนแทคเลนส์สีขาว
ครับ
<laughs> คืออะไรคืออะไร
โดนประณามตลอด
ใช่
ไม่ในในในเรื่องไม่ได้ใส่ในเรื่องไม่ได้ใส่ครับในเรื่องเป็นใส่เป็นใสๆครับ
อืม
ตัวจริงอะแค่ใส่เป็นสี
ว้ายนะค่อยใส่ไปข้างนอกเนาะอย่างนี้นะฮะแต่มีคนหนึ่งแอบเติมตลอดเลยนะฮะคนที่พูดอยู่ก็แอบเติมอยู่ในห้องน้ำ
ครับผม
คนที่พูดก็เติมอยู่ข้างๆกันนะคะ
นะฮะไม่ให้เราเห็น
แต่ต้องบอกนะคะว่าตอนหลังนักแสดงผู้หญิงเขาเตรียมตัวกันดีมาก
ครับ
คือนัดกองตีห้าก็แต่งหน้ามาจากบ้านเลย
ใช่ไหม
ไม่รู้นอนตอนไหนเหมือนกัน
ใช่ค่ะพกพกไปที่นู่น
แต่ง อ๋อไปที่นู่น
พกที่นู่นส่วนมากช่างแต่งหน้าจะมาเต็มกว่านักแสดงอยู่แล้วค่ะประมาณตีสี่ตีห้าก็คิ้วมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคนะฮะนี่ก็คุยกันพอหอมปากหอมคอนะครับ
ใช่
โอ้โหเต็มเลยฮะอย่างผมเห็นแล้วเต็มเลย
ไม่เป็นไรเรา
สองคนนะ
ย้อนย้อนไปดูได้ย้อนไปดูได้ใน YouTube นะคะ
ตอนไปดูได้ใน YouTube ก็มี
ย้อนดูได้ที่ YouTube นะ หรือว่าใครยังไม่เคยดูนะ เริ่มดูตั้งแต่ตอนแรกของซีซั่น 2 นะ
ไม่ได้เลยนะครับ ขอสนับสนุน